สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกับครูแพรวนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การแยกแยะข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่านนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาศึกษากันก่อนว่า ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงหมายถึง ข้อความที่แสดงเรื่องราว เหตุการณ์ และสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจริงตามธรรมชาติ และสามารถพิสูจน์ได้นะคะ มีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าเป็นจริงค่ะเด็กๆ ซึ่งลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ หนึ่ง มีความเป็นไปได้ สอง มีความสมจริง สาม มีหลักฐานเชื่อถือได้ และ สี่ มีความสมเหตุสมผลค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างข้อเท็จจริงกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมาอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอง บ้านวัดอยู่ห่างจากโรงเรียนชุมชนคงวิทยา สิบหก กิโลเมตร สาม นักเรียนโรงเรียนชุมชนคงวิทยามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยห้า คน สี่ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก ห้า ไฟเขียวหมายถึงสัญญาณที่ให้รถแล่นผ่านได้ จากที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ เด็กๆจะเห็นว่าเราสามารถพิสูจน์ข้อมูลได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางสถิติ ข้อมูลแผนที่ หรือการสังเกตนะคะ ถ้าเราสามารถพิสูจน์ได้จะถือว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อเท็จจริงค่ะเด็กๆ เราศึกษาข้อเท็จจริงไปแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าข้อคิดเห็นต่างจากข้อเท็จจริงตรงไหนนะคะ ข้อคิดเห็นหมายถึงข้อความที่แสดงความรู้สึก ความเชื่อ และความคิดเห็นที่เป็นการคาดคะเนของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะเด็กๆ เรามาดูลักษณะข้อคิดเห็นกันนะคะ หนึ่ง เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกค่ะ สอง เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน อาจจะมีคำว่า อาจ อาจจะ น่า น่าจะ ควร ควรจะ เป็นต้นนะคะ สาม เป็นข้อความที่แสดงการเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมย และ สี่ เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะ และเป็นความคิดเห็นของผู้พูดและผู้เขียนนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อคิดเห็นกันนะคะ หนึ่ง รอยยิ้มของเธอทำให้โลกสดใส สอง วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มมาก ฝนน่าจะตกหนัก สาม นักเรียนที่เรียนเก่งย่อมประสบความสำเร็จในชีวิตเสมอ สี่ เธอควรไปเรียนพิเศษ เพราะจะทำให้เธอมีผลการเรียนดีขึ้น ห้า โรงเรียนชุมชนคงวิทยาเป็นโรงเรียนที่ร่มรื่นมาก นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า ข้อคิดเห็นมักจะเป็นการแสดงความรู้สึก การคาดคะเน และมักจะมีคำว่า อาจ อาจจะ น่า น่าจะ ควร ควรจะ เป็นต้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่นักเรียนชมคลิปจบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ วันนี้ครูแพรวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ